ในหัวข้อการทดลองสุ่มและเหตุการณ์วันนี้เราจะพูดถึงเหตุการณ์ เหตุการณ์นั้นเป็นสับเซตของผลของการทดลองทั้งหมด หรือพูดว่าเป็นสับเซตของปริภูมิตัวอย่างหรือสับเซตของ Sample Space สัญลักษณ์ที่เราใช้แทนเหตุการณ์ก็คือ E เราลองมาดูว่าเราสนใจเหตุการณ์อะไรในการโยนเหรียญ1เหรียญ2ครั้ง สนใจหน้าของเหรียญ 2.1 เหตุการณ์ที่เหรียญจะขึ้นหัวทั้ง2ครั้ง ก็หมายความว่าในการโยนครั้งที่1ก็หัว ครั้งที่2ก็หัวนั่นเอง 2.3 เหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหน้าต่างกัน เหตุการณ์ที่ได้ก็คือ หัวก้อย หรือก้อยหัวนั่นเอง สำหรับในการโยนเหรียญ1เหรียญและทอดลูกเต๋า1ลูก เราสนใจเหตุการณ์ที่เหรียญจะขึ้นก้อยแต้มบนลูกเต๋าเป็นจำนวนคี่ นั่นหมายความว่าหน้าของเหรียญเป็นก้อย ส่วนแต้มของลูกเต๋าเป็น1ไม่ก็เป็น3ไม่ก็เป็น5ทำให้เราเขียนเหตุการณ์ได้ประกอบด้วยก้อย1ก้อย3และก้อย5นั่นเอง 3.2 เหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวและแต้มบนลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่ นั่นก็หมายความว่าเหตุการณ์จะประกอบด้วยหัว2หัว4และหัว6ในการโยนเหรียญและทอดลูกเต๋า1ลูกเช่นเดิมเราสนใจอะไรคะ สนใจเหตุการณ์ที่แต้มบนลูกเต๋าเป็นจำนวนที่หารด้วย3ลงตัว นั่นหมายความว่าเหรียญก็จะไม่หัวก็ก้อย แต่จำนวนแต้มของลูกเต๋านั้นจะต้องเป็นจำนวนที่3หารลงตัวก็คือไม่3ก็6ทำให้เราเขียนเหตุการณ์ได้ทั้งหมดก็คือก้อย3ก้อย6ไม่ก็หัว3กับหัว6นั่นเอง 3.4 เหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นก้อยแต้มบนลูกเต๋าเป็นจำนวนที่หารด้วย7ลงตัว หน้าของเหรียญเป็นก้อยแต่แต้มจำนวนที่หารด้วย7ลงตัวก็คือ7 14เป็นต้นเราพบว่าแต้มของลูกเต๋านั้นเป็นไปได้ก็คือ1 2 3 4 5 6ทำให้เหตุการณ์ในข้อ 3.4 จึงเป็นเซตว่างนั่นเอง โยนเหรียญและทอดลูกเต๋าเช่นเดิม แต่เราสนใจเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าเป็นจำนวนที่หารด้วย 7 ไม่ลงตัว นั่นหมายความว่าเหรียญไม่หัวก็ก้อย แต่แต้ม 7 หารไม่ลงตัวก็คือทุกจำนวน 1 2 3 4 5 และ 6 นั้น 7 หารไม่ลงตัว ทำให้เราก้อย 1 ก้อย 2 ก้อย 3 ก้อย 4 ก้อย 5 ก้อย 6 และหัว 1 หัว 2 หัว 3 หัว 4 หัว 5 และหัว 6 เป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นเอง ข้อ 4 ลูกบอลมีสีแดง 2 ลูก สีขาว 2 ลูก เราหยิบลูกบอล 2 ลูก โดยหยิบทีละลูกแล้วใส่คืน นั่นหมายความว่าสีแดง 2 ลูกนั้นถือว่าต่างกันนะคะ ขาว 2 ลูกต่างกัน เราหยิบทีละลูก ปริภูมิตัวอย่างนะคะ เป็นการหยิบครั้งที่ 1 นักเรียนได้แดง แดง 1 แดง 2 ขาว 1 ขาว 2 และเหตุการณ์ครั้งที่ 2 ก็จะเกิดอีก 4 แบบก็คือแดง 1 แดง 2 ขาว 1 ขาว 2 นักเรียนสามารถเขียนปริภูมิตัวอย่างได้เป็นแดง 1 แดง 1 นะคะ แดง 1 แดง 2 แดง 1 ขาว 1 และแดง 1 ขาว 2 และทำนองเดียวกันนักเรียนก็เปลี่ยนแดง 1 เป็นแดง 2 นะคะ เปลี่ยนเป็นขาว 1 นะคะสำหรับการหยิบครั้งที่ 1 และขาว 2 สำหรับการหยิบครั้งที่ 2 ก็ทำให้เราก็จะได้ปริภูมิตัวอย่างหรือผล Sample Space ทั้งหมดนะคะ เราจะเห็นว่าครั้งที่ 1 ได้ 4 แบบ ครั้งที่ 2 ได้ 4 แบบ จำนวน Sample Space ก็จะมีทั้งหมด 16 แบบนั่นเอง ในเหตุการณ์เดิมนะคะ แต่เราสนใจเหตุการณ์ที่ลูกบอลสีขาวทั้ง 2 ครั้ง เห็นไหมคะ อย่าลืมว่าขาวนั้นมี 2 ลูก เราถือว่าแตกต่างกัน เราก็ใช้สัญลักษณ์ขาว 1 ขาว 2 เราหยิบแล้วเป็นยังไงคะ ใส่คืน เพราะฉะนั้นอาจจะหยิบได้ขาว 1 ขาว 1 ขาว 1 ขาว 2 หรือขาว 2 ขาว 1 หรือขาว 2 ขาว 2 นั่นเอง